ต้องแบบนี้ใช่ต้องแบบนี้ โอเค พอลื่นคอขึ้นมาได้บ้าง <coughs> เพื่อสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอง <coughs> อยู่กับผมเองนั่นแหละ อยู่กับเรียบร้อยรับมาลูกแก้ว วันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ ผมบีก็อตนั่นเองนะครับ ผมก็ โอเค หลังจากที่ได้ดูหลังจากที่ผมได้ทำคลิปหนึ่งคลิปไปแล้วก็คือ นั่นแหละ กูไม่อยากขึ้นภาพให้ เป็นนะขอสุ่มของวันนี้เราจะมาเล่นอาเรนนั่นเองนะครับผมอาเรนไอ้เฮียแม่งหลอกลวงกูเกลือเรียบร้อย วันนี้เราจะมาเล่นอาเรนนะครับผมอาเรน fighter กูคงไม่เล่น support หรอกไอ้หำเล่นอาเรน support นี่น่าจะหัวระเบิดใครไปหนึ่งเพื่อนไปหนึ่งไปหนึ่งไอ้เฮียเล่น33กูไม่เล่น33เพื่อนจะเล่น rank โอ้โหเกลือ5 อัน กูควรดีใจไหมเนี่ย มา อย่างสุดท้ายที่ทำก็คือร้านค้าเพชร ซึ่งเรามีอยู่3ตัวแล้วก็คือ1 2 3ก็คือ3ตัวนี้ไม่อยากได้สุดๆไปเลย แล้วก็สุ่มไป ขอดีๆขอดีๆไอ้หำโอ้โหมอทอสได้อยู่นะเนี่ย แล้วเราก็ไปเปิดเอาของเลย หลังจากที่ได้มาแล้วมันก็จะอยู่ในกดคำว่าหีบก็ได้นะหรือเปล่าใช่มันจะอยู่ในหีบแล้วเราก็กดเปิดมา แล้วก็เรียบร้อยได้ skin เทนอะเพนหรือเปล่าได้ชื่อว่าเพนเดี๋ยวขอเข้าไปรับของแป๊บแล้วก็ประมาณนี้ส่วนเซเซียล1ปองแล้วก็จะนี่ไงลาวิว1ปองถูกใจป๋าเลยป๋ามีเศษ1ปองพอดีอ้าวอย่าหวังเลยขนาดเนี้ยสุ่มไปเลยเปิดคลิปกูเสียเวลากับการมาสุ่มเชี่ยอะไรแบบเนี้ยอู้2อันเลยนะไม่น่าจะดีว่ะ มากดออกไปเลยโอเค มาเริ่มเกมกันเลย จะกดโซโล่หรือสุ่มดีอ่ะกูกดสุ่มแชทโลกแล้วกันกดไปเลย Yo what's up man เฮ้ยไม่ต้องกล่าวอะไรนั้น <coughs> พูดเยอะแล้วเจ็บคอ ขอกินน้ำแป๊บนึง <coughs> ไม่กดอีกโอ้โหยไม่กดงี้ก็สุ่มมาเลย1คนกดออกวะเนี่ยกดออกไปแล้ว1 โอ้โหคนอื่นเขาเม็ดเขียวกันกูโล่ทองคนเดียวโอ้โหไอ้หำ โอ้โหมาดูกันซิว่าอาเลนจะรอดหรือจะร่วง เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฟังคำนี้ไว้ผมจะใช้อาเลนในการแบบอันนี้เซตคิดเองเหมือนเดิมก็คือ เซตนี้ไปจังไร เอาใส่มามั่วๆแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะแรงหรือเปล่าอันนี้เซตแบบ ทดเพิ่งใช้เลยนะเพิ่งใช้ตั้งแต่หลังขึ้นโล่ทองมาก็คือ เซตเคียนี้มัน ไม่รู้ว่ามันจะแรงไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะไปเล่นแล้วหนึ่งเกมแต่ของไม่ฟูมากก็เลยจบบ้านเขาแค่นั้นแหละ ของไม่ฟูมากแล้วแรงกูตกแม่ง
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ลบตั้ง3ไอ้เหี้ยแม่งแพ้ติดต่อ4เกมแม่ง โอ้โหน้ำตาคาเบ้า อะไรมึงจะขนาดนั้นล่ะมึงลบมึงก็ลบเยอะเกินบางทีนะ บาหยานแบนไปแล้ว แล้วตัวประจำกายของเราก็คือ อาเลน โอ้โหอัตราชนะกูไอ้เหี้ยน้อยจัด เล่นไปทั้งหมด166ตา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เยอะแหละ พูดตรงนะว่าผมไม่เล่นธรรมดาเลยพูดตรงก็คือโหมดธรรมดาไม่เล่นเล่นแต่แรงอย่างเดียว ซึ่งก็นานๆทีเล่นนะ RoV ก็ไม่ได้เล่นบ่อยนะ เล่นแบบตอนที่มีโอกาสนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอ้โหวิดีโอนี้น่าจะนานชัวร์เลยรับประกัน แวนบอ อะไรวะน่ะ แวนบอโอ้โหมึงเอาแวนไอ้เหี้ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ยูเอกับแวนยูเอ ยูเอเอาตัวอะไรไปแก้วะไม่เข้าใจเลยวะ ยูเอ็นมึงน่าบีบคอมากมึงน่าฆ่ามากแล้วก็มีเทล มีเทลกับบัตเตอร์ไฟโอ้โหยไอ้เหี้ยกูเอาอาเลนไปจะรอดปะเนี่ย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอ้ลิเลียโอเคเอาไว้ละ มึงเจอกูไอ้สัตว์เปิดตำราอาเลนป่าถ้าเพื่อนมึงไม่เล่นป่ากูเล่นเอง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ลิง กูรับไม่ได้ โอ้โห รับไม่ได้เลยลิงสู้มีน่าไม่ได้แน่ๆอะให้เลยถือลิงจะทุบขี้แรงขนาดไหนโดมิน่าจับเทลมึงซอย2รอบมึงก็ระเบิดละ เทลนี่เป็นตัวหนึ่งที่ผมไม่มีกูไม่รู้ว่าแบบกูมันกากขนาดนั้นเลยจนไม่มีเทลเนี่ยไอ้ที่
ตามคุณเลือกแล้ว
มันก็เกินไปนะสำหรับผมอะเทลมึงไม่มีกดยืนยันแม่งเลย เช็คไงเมื่อกี้ skin กูไม่มีไอ้เชี่ยน้ำตาจะไหล skin ไม่ แบง กูรับไม่ได้อย่างแรง เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย
เหลืออีก 10 วินาที
skin ที่แบบอยากได้โคตรๆเลยก็น่าจะ skin นี่แหละ skin คิริโตะ Sword Art Online เห็นแล้วแม่ง ต้องอยากได้ไอสัตว์ มา ใครอยากเล่นด้วยก็ ใครอยากเล่นด้วยก็คอมเมนต์ได้นะครับผมก็เล่นด้วยได้นะแต่บางครั้งก็ดูเวลาส่วนใหญ่ผมจะเล่นนะถ้าจันทร์ถึงศุกร์อะตอนเย็นบางครั้งถ้าถ่ายคลิปก็น่าจะเล่น แต่ไม่ถ่ายนี่ก็แบบถ้ามีคนทักมาก็จะเล่นด้วยสัก 2-3 เกมประมาณนั้นไม่เล่นเกินนะเพราะว่า รู้สึกว่าแบบตอนนี้หนึ่งงานแม่งโรงเรียนไอสัตว์มึงโถมแบบ สั่งอย่างเดียวอะเข้าใจอาจารย์สมัยนี้ไหมไอ้ที่มัน มึงมีโทรศัพท์ไงมึงแบบกดถ่ายส่งจุบจบไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมายืนสอนหน้ากระดานดำเงี้ยมึงก็ ไม่ต้องมาคอยเขียนตอกแตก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 เหี้ยมึงไม่ต้องทำแล้วไอ้เหี้ยมึงแบบเปิดโทรศัพท์ถ่ายรูปส่งให้นักเรียนจบไอ้เหี้ย แล้วแบบตอนจะจบคาบไอ้
ต้อนรับการกลับมาของข้า
กูไม่เข้าใจกับอาจารย์ที่สุดเลยตอนใกล้จะจบคาบอาจารย์แม่งแบบ ชอบ ตอนแรกบอกปล่อยนะพอปล่อยเสร็จไอ้สัตว์แล้วก็บอกว่า รวมก่อนอาจารย์จะตรวจงานไอ้เหี้ย
ราบศัตรูให้สิ้น
ทำไมมึงต้องทำงานวะไอ้สัตว์ประเด็นนั้นมึงมาตอนนี้ไม่หมดเวลาแล้วด้วยไอ้เหี้ย
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
แล้วพอไปเสร็จอาจารย์เขาเข้ามาดูเฉยใช่ไหมพอเข้ามาดูเสร็จไอ้เหี้ย
แล้วก็ทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ไอ้สัตว์แม่ง ไอ้เหี้ยเข้ามาดูเฉยแล้วก็เดินออกไปแค่นั้นไม่พูดเหี้ยอะไรเลยเดินเข้ามาดูแล้วก็เดินกลับไอ้เหี้ย มึงเอาแค่นั้นจริงๆดิไอ้เหี้ยอาจารย์มึงก็ พูดตรงๆนะอาจารย์มึงก็เหี้ยเกิน
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
อันนี้แบบขอหยาบคายนิดนึง ไม่ต้องขอหยาบคายแล้วกูหยาบคายละ โอ้โห41คนดู41คนนี่แบบติดตามกูไม่รู้ว่าแบบมาจากไหนเนี่ย
ลุยแล้วนะ
ก็ใครที่แบบ อันนี้ไม่แน่ใจว่า1ปีเนี่ยจะได้คนเท่าไหร่ผมกะเลยไม่เกิน
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
1,000 คนแน่ๆ 1ปีอ่ะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมก็แบบไม่ใช่เป็นคนอะไรขนาดนั้นนะ1โทรศัพท์ถ่ายมือปะถ่ายโทรศัพท์
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ อยู่ด้วยกันก่อน
2ก็คือไม่มีกล้องนะกล้องในการแบบถ่ายพวก คลิปไปเที่ยวประมาณนั้นไม่ได้ถ่าย
บุกทะลวง
น่าจะใช้โทรศัพท์ถ่ายล้วนๆไอ้เชี่ยใครสอนกูว่าไอ้สัตว์ไปกินไอติมแล้วมึงมากินน้ำอัดลมเนี่ยไอ้เชี่ย
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เลอบ่อยเลอจนกินนมกะทิออกอะ ไอ้เชี่ยมวย offlane เอาจริงดิ ไอ้เชี่ยจังไรชิบหายกูเอาอะไรไปสู้มึงเนี่ยมวย offlane แม่งแรงนะเว้ย นี่เซตผมก็จะประมาณนี้นะครับผม มีดาบคี กรงเล็บแมว ดาบไฟฟ้า Broken Spear ป่ะเนี่ยไม่แน่ใจอันนี้ก็คือดาบแดง rune ผมเอา rune คี12 กับ rune G15 ต้นเกมมานะ เน้นต้นเกม
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ไอสัตว์มวยมึงเปรี้ยวเหรอ
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
รอแป๊บรอกูมี ulti ก่อนไอ้ห่ำ มึงอย่ามาใกล้กูไอ้มวยไอเด็กเชี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นเลยไอ้ห่าขี้แบบไหลเป็นน้ำความจริงนะ
อยู่ด้วยกันก่อน
สมัยก่อนอะผมเล่นนะผมแบบไม่แน่ใจนะว่ามันจะแรงหรือเปล่าเนี่ย
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
ผมออกอันนี้นะสมัยก่อนเนี่ย
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้ม
แล้วผมก็ลอง ไปทดลองนะ ไปทดลองว่าเอาเซตชิ้นเนี่ยไปทดลอง ก็คือ damage มันเบากว่า แล้วก็ลองออกอันนี้แม่ง damage มันแรงกว่านะ แบบไม่ต้องไปสนใจ stack ด้านล่างมันก็แค่สร้างสถานะ2 วิ2 วินี่แบบสำหรับผมมันก็
สักวันหนึ่ง
ไม่ได้เยอะนะสำหรับมันก็กลางๆไง
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความดาบของฉันมันเปล่งประกาย
กูไม่ได้กลัวหรอกบัตเตอร์ฟงบัตเตอร์ไฟสัตว์มึงมาเถอะ เวล5แล้วบัตแม่งเวล4อยู่เลย ป่าผมป่าครับพี่ ผมไม่ใช่ fighter ครับ ผมป่า ไอ้เหี้ยมวยแม่งก็เวล5เหมือนกูอะ เอาแล้วศึกคนชนเทพ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
อันนี้ ถือว่าผิดหรือเปล่า เอา creep น้อยตัวเนี้ยตรงหนึ่งตัวเดียว ผมชอบเล่นมาก ผมชอบเอามากเลย ถ้าผมเล่น carry รู้สึกว่า ป่าไม่ชอบฟาร์ม creep น้อย มันฟาร์มแต่ buff แล้วมันก็ไปอะแบบไอ้เหี้ย กูไม่เข้าใจกับมึงจริงๆอะมึงจะฟาร์มแค่นั้นเพื่ออะไร มวยไอ้เหี้ยมึงอยากให้กูได้ดาบขี้มึงจะเละเป็นโจ๊กไอ้สัตว์กูเริ่มไม่ไหวกับมึงละไอ้เหี้ย skill ไกลก็คุย มึงมาไอ้หำ ถ้าเสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วย ตอนนี้แบบใส่หูฟังนะเผลอๆมันอาจจะดังนี่แหละ แต่แบบกูไม่รู้ไง ไม่ได้ซื้อหูฟังเป็นหูฟัง gaming แบบไม่ได้มีแบบไมค์
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ต่อออกมานะ เป็นหูฟังแบบ ใหญ่ๆโง่ๆเลยพูดตามตรง อือหือคลิป ไอ้เหี้ยมวยกู เปิดลิงไอ้เหี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหลิงระเบิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหวนมันมาวะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
แหวน โอ้โหแหวนเก็บสามไอ้หำ
ไม่ใช่นักสังหาร
ไอ้กระโปรงเป็ดเดี๋ยวเราแบบ ล้อเลดล้อเลดเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย ไอ้เฮียมวยมึงเดินสายกลางมึงไม่ต้องมาล่างไปไอ้สัตว์มวยมึงไปเดินสายกลางไป
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
มึงปล่อยให้กูหลอยป้อมแตกเลยก็ได้ไอ้หำ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ตี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แพ้ damage เบามันจิบหมาเลย เบาเกินบางทีอะ
ใจเย็นๆค่อยๆฟาร์มก่อน
เวลจะ7แล้วฟาร์มด่วนสตาร์เบิร์ดทีม ไอ้ห่ามวยวิวมากกว่ากูอีกฟาร์มด่วน
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เน้นฟาร์มเน้นฟาร์ม กูต้องเวลมากมากกูมันให้ได้ไอ้เฮียมวย
โจมตี
เดี๋ยวกันนะ
รอส
มวยแม่งเอา buff มาจาก ก็รู้เพื่อน ไอ้หำ ไม่ตายอีกโอ้โหหนังหนาไว้หำ ไอ้เฮียคลิปกูคิดว่าแต่คลิปกูไอ้หำไปแล้วไปแล้วน้องรัก กูไม่อยู่แล้ว
ลุยแล้วนะ
ก็กูก็ไปก๊อปคำเขาว่าอ้าวโกนละ กูไม่ตายหรอกไอ้ไก่
อยู่ด้วยกันก่อน
ไปแล้ว ไอ้เฮีย
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
มึงก็แรงเกินบางทีเลือดกู 5,000 เองนะเพื่อน
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
เฮ้ยกูน่าจะเอาคิวเลนมานะเกมเนี้ยไอ้ที่ไม่ โอ้โหคิดไม่ได้โอ้โหไอ้หำ
กำลังไป
เดี๋ยวรอเกมหน้าดีกว่าเดี๋ยวดูตามสถานการณ์นะเกมหน้าเราจะแบบ
ป้อมเลน Dark ของเรา
ฉันรู้ว่าความ
เล่นตามที่
ถูกโจมตี
เป็นยังไง
คนบอกเลยแต่อาจเผื่ออาจจะแบบเล่นตามสถานการณ์ด้วยบางส่วน
และ รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ไอ้หำป้อมกู ตาบนตีมคลิป ป้อมระเบิด กูรับไม่ได้ กูรับไม่ได้อย่างแรงไอ้สัตว์กูรับไม่ได้อย่างแรงลิง เล็งอันติกูพร้อมเพื่อน ถ้าลิงมันล่องหนแล้วไปหลอยหลังมันนะไอ้เหี้ย แม่ง
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้หำน้อย
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
กูอยากเอาแม่งขาป้อมว่ะไอ้สัตว์แม่งมันกลัวส้นตีนนะ วิ่งกลับไปกลับมากวนส้นตีนใช่ไหม damage ต้นเกมประมาณนี้ มึงเจอกูไอ้หำ รอแป๊บปรับตั้งค่าแป๊บไงก็รอละ ประมาณนี้ร้านค้ามุมขวามุมซ้ายหมายความว่าไงวะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
อ้าวมวยเดินสายบนเดินสายกลางเสร็จกูล่าง ก็กูตายว่ะไอ้เหี้ยมวยก็ยูเอ็มมาชัวร์เลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มวยแม่งมาผิดกะความคาดหมายกูว่ะ โอ้ยเหี้ยแรงเกิน บางทีมึงก็แรงเกิน
ต้องการกำลังเสริม
ลงหมายความว่าไงวะ สอรอ สอรอไป ไม่ต้องสอรอหรอกไอ้เหี้ยเลนบนมึงได้เปรียบแต่เลนล่างไม่เสียเปรียบไม่เป็นไร
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด
เพื่อให้ carry กูเกิด
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไอ้สัตว์กูรำคาญมวยวะไอ้เหี้ยแม่งมันดัน
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยก็เหี้ยแล้วแม่งอยู่ดีก็กดช่วยด้วยกู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีรวมตัว
รวมตัวเอาแม่งดิ
ช่วยด้วย
เฮ้ยไอสัตว์ช่วยเหี้ยอะไร
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่ง นี้ยังคงต้องไปต่อ
What the fuck ช่วยด้วยกับเหี้ยละสิง ไอเหี้ยเรามีโคตรแรง อ๋อเน็ตกูกระโปกหมาเรียบร้อยบินไปไอ้หนุ่ม แถมกูไม่ได้ support ด้วยไอ้เหี้ยดาบไม่ถึงดาบสั้นเกิน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ดาบที่สามารถยืดหดได้
โจมตี
โอ้โหลิเลียระเบิดไอ้สัตว์โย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 ่
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด
เหี้ย
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
เฮ้ยเลนล่างแม่งแปลกๆไอ้หำ เคลียร์คลิป ไปเลยครับฟู เดินไป พูดตรงๆนะอยากเล่นไหมครับแต่โทรศัพท์กูโหลดไม่ได้มันเป็นส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ กูเริ่มข้างละไอ้แค่โหลด Minecraft เองนะเว้ย
อดีตเป็นเพียงความฝัน
โหลด Minecraft แม่งเครื่องกูเสือกไม่รับรองไอ้เหี้ยเป็นเพราะเชี่ยอะไรสาเหตุมึงอยู่ตรงเนี้ย
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ อยู่ด้วยกันก่อน
กูสงสัยวะกูกดปิดอะไรหรือเปล่า แม่งอาจจะมีคนเถียงกูว่าแบบมึงไม่ได้เปิดไอ้แอป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีใจเย็นๆเราชนะได้นะ
What the fuck แบบบางคนก็อาจจะคิดว่ากูไม่ได้เปิดไอ แอปที่ไม่รู้จักใช่ไหมไอสัตว์กูเปิดแล้วแล้วมึงก็ดาวน์โหลดไม่ได้มึงโคตรกว่าโคตรเชี่ยเลย ไม่อยากเล่น Minecraft สีน้ำตาลนะความจริงซื้อ Minecraft แท้ไว้ด้วย ID Xbox ผมก็มีนะพูดตรงๆอ่ะแต่ไม่ได้เล่นมา
super creep ส่งออกไปแล้ว
เป็ นปีแล้วอ่ะ ให้เลยตั้งแต่ได้โทรศัพท์ใหม่ปีที่แล้วม.2 ไอเฮียเทวมึงเปรี้ยวเหรอไอ้หนุ่ม เปรี้ยวเหรอไอ้หนุ่มระเบิดไปดิโคตรแรง แรงเพราะแม่งมีเวียนซอยให้
กำลังไป
บ้าแบบแดงว่าฟ้าฟรีเพราะอุ่นใจหน่อย 1 kill ไม่ตายเลยสักครั้ง sup 0 sup 1 ผู้ผิดแปะโอ้โห
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
สะ 1,300ไอ้เฮียป้อมกลางระเบิด รอแป๊บรอเกิดไอ้หนุ่ม เนี่ยแม่งไอ้เชี่ยไอ้ได้ชิ้นนี้ปุ๊บแบบไอ้เชี่ยระเบิดแน่ๆให้เลยแม่งไอ้สัตว์โคตรแรง ได้ปุ๊บแบบเท่ากับ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ตูมระเบิดเละเป็นขี้
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ให้เลยอย่าให้กูเกิดไอ้หำ
กำลังไป ช่วยด้วย
มาละไอ้สัตว์มา
ถอย
ตอบเจาะมาไอ้หำสตาร์เบิร์ดทีม รอรอรอสิงต่อ
ถอย
อะไรไอ้หนุ่ม รัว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 หิว แตก อ้าวแค่นี้ก็แรงละ แรงเวอร์
โจมตีบ้านศัตรูเลย
รวมกันเราอยู่
เกิดละไอ้หำเจอกูใครทำอะไรกูไว้มวยแม่งต่อยกูคอหักเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเจ็บแสบ ไอ้มวยกูจะจำกูจะจดมึงไว้ในรายชื่อสมุดกูไปไหนไอ้หำฆ่ากูใช่ปะไอ้มวยไอ้ควยแตกไปซะไอ้ชั่ว ทำอะไรกูไว้ทำไปเยอะนะเราอะไปละ
กลับไปกัน
โอ้โหกูได้กลิ่นความชั่วร้ายในพุ่ม นั้นจำได้แล้วว่าทิวมันไปอยู่เว้ยแล้วมันก็เดินออกมามั้ง
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
นอนตีแป๊บเพื่อน ความจริงนะผมมีคอมโบเกียนโคตรจะเยอะเลย คอมโบเกียนก็คือมีลิงอยู่หนึ่งในนั้น คอมโบเกียนก็คืออันนี้น่าจะมีคนรู้อยู่แล้วเทนผสมกับอลินแม่งไอ้เฮียคอมโบเฮียนี่ พุ่งโดนก็คือมึงตายอะระเบิด
สักวันหนึ่ง
โย
ฉันต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
โยนี่คือเสียงเด็กวัด กูแตกไปละไอ้หำเก็บระเบิดดูเลือดกูสิ
เจ๋ง
เยี่ยมเลยเพื่อน
อยู่ด้วยกันก่อน
อาริน execute เลยเหมาะสุด พูดตรงๆนะอาริน execute อะเวลาแบบ เวลาเลือดแม่งต่ำกว่าครึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยมึงสิงปุ๊บแม่งฟันสองรอบ execute รอบเดียวไงมึงก็ระเบิด เพราะอารินมันรู้สึกว่าสำหรับผมนะมึงแบบไอ้เหี้ยเป็นตัวที่แบบ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
แรงนะแต่กูไม่อยากกูถ้ากูแบบสุ่มได้ skin มาหลอดนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเล่นมาหลอดเลย ไอ้ห่าแม่ง19ปองได้ skin หนึ่ง skin ก็ยังไงสำหรับผมมันก็คุ้มแหละแต่แม่งเปลืองเงินกูไอ้เหี้ย
อดีตเป็นเพียงความฝัน
เก็บเงินก็เก็บแป๊บเดียวแหละอันนี้แบบพูดตรงๆนะเก็บเงินเติมก็คือกูเก็บเงินเติม
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
แต่แบบอันนี้เอาจริงนะเก็บแล้วแม่งถ้าทำ YouTube แล้วมันได้เงินอะต่อเดือนอะต่อได้เดือนละ5 บาทอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไม่ มันคงไม่ใช่แหละมันต้องแบบคนติดตามถึง1,000 คนถึงมันจะได้มั้ง อันนี้ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยทำเพิ่งมาทำเนี่ย
ถอย
1 ปีจะรอดหรือจะร่วงมาดูกันคลิปนี้ โอเคเพื่อนล่อไปเลยเพื่อนกูตี dark เอง solo dark โคตรลืม อาริน solo dark ครับฟูจะไหวปะเนี่ย
ความทรงจำกลับมาให้ได้
ไหวนะเนี่ยพูดตรงๆ แต่ถ้ามันไม่มาถ้ามันมามันกูแบบโดนลาดแน่ๆอาริน solo dark ไอ้เหี้ยโคตรลืม มันมาไอ้หำ มันมา dark ของกูกูไม่ได้ dark ไอ้เหี้ย โอ้โหไม่น่าไปตีเลยไอ้เหี้ยแม่ง
ของเรา ถูกโจมตี
กูอยากย้อนเวลาไปเบิร์ดกะโหลกตัวเองว่ะโอเคกูตัดแม่งเลย โอเคกูมาละ
รวมกันเราอยู่
แล้วสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือป้อมล่างกูระเบิด โอ้โห กูไม่น่าไปตี dark เลย ไอ้หำมึงเปรี้ยวซ่ากันใช่ไหมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกลางมึงไม่มีเคลียร์
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เคลียร์กลางหน่อยลิงเพื่อน
เคลียร์ creep เลนกลางที
ลิงเคลียร์กลางหน่อยเพื่อน มึงรอกูแป๊บไอ้หำตี dark เหรอมึงเจอลิเลีย
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ลิเลียเพื่อนรักเพื่อนระเบิด ไอ้หำลิเลียกู ลิเลียกูโดนมวยตามแล้วลิเลียระเบิดแล้วก็เรียบร้อย
กลับไปกันบ้าน
อ้าวมวยแม่ง <laughs> ชอบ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 ถ้าลิเลียแม่งตีสักหนึ่งทีนะไงก็ได้คิวไปแก
สักวันหนึ่ง
มึงเจอกูไอ้หำ
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ดาร์ก สตาร์เบิร์ดตีมใส่คิวด้านหลังก่อน ไปเลยลอยป้อมเลยเพื่อน
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เลนล่างไหวปะเนี่ยเอ้ยเลนล่างไหวอยู่ลิงกลับไปเกม
กลับไปกันบ้านก่อน
ลิงกลับไปกันไปเฮียกูซอยให้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ใครฝั่งนู้นเหลือใครเนี่ยไอ้เฮียบัส กลัวอะไรล่ะครับน้องตีป้อม
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ไอ้เฮียคลิปแม่งไม่เข้าป้อมอีก
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
เก็บแตก ลิงกลับไปกันบ้านกันไป
กลับไปกันบ้านก่อน
เออกลับไปกันบ้านกันไปลิงหนูกลับด้วย เคลียร์ร่างเสร็จกลับเลยมีหน้ามันมาแน่ๆ support มันนะ
โจมตี
วีล่าหรือมีหน้าวะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
จำชื่อแม่งไม่ได้ โอเคแม่งกลับไปกันจริงไอ้เหี้ย
รู้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
อ่านเกมแบบอ่านเกมล่วงหน้าแบบ 3 ล้านเปอร์เซ็นต์
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มให้เธอ
ไอ้เหี้ยมวยแม่งกลับอีกไอ้เหี้ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนี่ว่ะมวยแม่งตายไม่ใช่เหรอวะ หรือเปล่ามวยแม่งตายหรือเปล่า เออมวยแม่งแตกดีว่ะนึกได้ละไอ้เหี้ยมึงโดนป้อมระเบิด ไม้หำน้อย
อดีตเป็นเพียงความฝัน
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยไอ้เหี้ยนี่รู้ดีอีกไอ้สัตว์กูจะแตกไอ้เหี้ยโคตรแรงถอยเพื่อน
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ถอย
ถอยเพื่อนมึงยังจะเข้าอีกไอ้เหี้ย
ถอย
เอามีดมันดีเพื่อน เอามีดมันหน่อยเอามีด ไอ้สัตว์หมดทอทหารอะไร มัน เอามีดมันหน่อยอ๋อ ไอ้ห่ำเอ้ย
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เอาเมดมันหน่อย กูรำคาญเมดแม่งสุดแล้วไอ้เชี่ย มึงแบบ skill มึงก็แรงแบบพี่เฮียเลย
โจมตี ยูเอะ
ไอ้ห่ำ แค้นนี้ต้องชำระกูรับไม่ได้ ยูเอมึงก็เฮียเกินเออลิงเข้าไปล้วงลิงระเบิด ว้าว ไอ้เฮียแต่ละองค์ไอ้เฮียกูเข้าชาร์จมึงก็หนีกูเนี่ยนะ กูส้นตีนกูละ สตาร์เบิร์ดทีม อ้าวโคตรแรง แรงระเบิดระเบ้อกันเลยทีเดียวเชียว ถอยกันไปหนุ่มโอ้โหไอ้เฮียกูจะแตกแล้วเนี่ย
ถอย
ถอยกันถอยกันถอยกัน
ยังไม่พร้อม
รอสิงนะเนี่ยรอสิงไอ้เชียมวย
skill ultimate
สิง 10 วิสิง10 วิ
ยังไม่พร้อม
สิง10 วิไอ้หำ
skill ultimate
รอพี่ก่อนไอ้น้องสิง10
ยังไม่พร้อม
วิเองนะ รอเลือดกูแป๊บ พร้อมละ มันตี dark ได้เนี่ย
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
พร้อม
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
โอ้โห เยี่ยมเลย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไอ้เฮียแม่งตี dark อยู่เรียบร้อยกูรู้แล้วแม่งได้อยู่ พร้อมไอ้เฮียแม่งมันได้ได้ไงวะ เลือดมันก็พออยู่เลยไอ้เฮียมึงสองตัวหนึ่งแทงให้มึงเงี้ยไอ้เฮียเทียวซอยฟรี
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ขอ buff หน่อยเพื่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้เกม77 บาทไอ้เฮียมึงยังจะเหลือให้กูเนาะ
ย่าบุกทะลวง
damage กระจุย แปะ เรียบร้อยได้มาแล้ว
กำลังดันป้อมอยู่
กูพร้อมแล้วพร้อมระเบิดแล้วครับ ไม่ต้องออกแบบแดงก็ได้นะพูดตรงๆอ่ะออกเป็นก็เกิดเลยก็ได้
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ออกมันก็เกิดดีกว่ามา เดี๋ยวหลอยล่างอ่ะ
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
โอเคกูเคลียร์ล่างเฮ้ยเรียนบนลิงก์ฝากเคลียร์หน่อยเคลียร์ล่างเดี๋ยวไปเติมกลาง ไม่เคลียร์แหลกจัด อ๋อ แหลกขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อกี้
สักวันหนึ่ง
เฮ้ยอายามันเปิดแมปสวยมาก
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เฮ้ยลิง โอ้ โหยไอเฮียกี่ตัววะน่ะ ไอเฮียสเปลลิงกูเฮียลิงกูหน้าบูดเลย โอ้โห กูอยากเอา mage กับ carry ว่ะไอเฮียสองตัวนี้ ลำบากใจสุดละ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
มามึงมาไอเฮียเทลมึงมา
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
สิง โอ้โห สิงก็สิงไม่โดนอีกไปเลยเพื่อน ต่อเลยเพื่อนเคลียร์คลิปก่อน จังหวะนี้ลีเลียแวนกูวิ่งลึกเกิน แวนเพื่อนมึงอย่าแตกนะเพื่อนแวนเพื่อนมึงอย่าแตกนะเพื่อน แวนเคลียร์คลิปก่อน ไอ้เฮียแวนกูแม่งระเบิดเศร้าเลยเฮ้ยแวนแม่งไม่น่า flicker เลยแล้วก็แพ้ไปกับเกมนี้ โอเคเกมนี้เราก็แพ้นะครับผมยังไม่ทันได้ทำหายอยู่เลยถ้าเมื่อกี้สิงนะเกมนี้นะอาจจะดีกว่านี้นะเมื่อกี้พูดตรงๆถ้าสิงนะ โอ้โหสิงมึงโดนมีหน้าปุ๊บไอ้เชีย เรียบร้อยเลิฟครับฟู ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เกมนี้แพ้ไอ้ห่ากูไม่คิดว่าแม่งจะแพ้นะ กูกากแล้วแหละเดี๋ยวไปหาเวลาเล่นเพื่อพัฒนาฝีมือนะโอ้โหมึงดูแรงกูตอนแรกแม่ง คอม3เรียก commander หรือเปล่าหรือว่าเรียกอะไรนะไม่แน่ใจแต่ตอนนี้แม่ง ตกมาไอวีแล้วตอนแรกอยู่3อยู่เลยโอ้โหไอ้หำ อะไรมันจะลบระเบิดระเบ้อขนาดนั้น ก็ขอจบแล้วกันคลิปนี้ ก็จบไปละสำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> โอ้ยจะลืออะไรนักหนีด่าเนี่ยกูเริ่มรำคาญแล้วนะก็สำหรับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่างๆจากผมซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนแป๊บหนึ่งนะกูให้ดูประวัติเลยโอ้ยมึงดูดิไอ้หำอันนี้สร้างเกมสองเกมเนี่ยสร้างเกมแล้วกูเล่นฟอร์เรนเวชชนะด้วยไงประเด็น ไม่เล่นไอ้นุ่มโอ้โหดูดิ เนี่ยไอ้เชี่ยมันหนักใจตรงนี้มึงดูไอ้เชี่ยแพ้4เกมแพ้4เกมแล้วชนะเกมเดียวเนี่ยมันหนักตรงนี้เว้ยโอเคก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไปละลาก่อนคามุยไอสัตว์มึงเลิกเชิงไปแล้วละคามุยไปละไอหำ